ครับ สวัสดีครับ มียาริสเข้าใหม่ครับ เป็นยาริสแฮชแบ็กตัว 5 ประตูครับ นี่คือยาริส 1.2 Sport ปี 2022 ครับ ใช้งานมาแค่ 2 ปี กับราคา 429,000 ครับ เลขไมล์แค่ 20,000 ครับ ฟังไม่ผิดครับ นั่นเลขไมล์แค่ 20,000 ตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญา 84 งวดนะ ยาวๆ ไม่มีเพิ่ม ไม่มีลดแน่นอนนะครับนะ ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญา ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย คนอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ คันนี้บอกเลยว่าแจ่มนะ100คะแนนผมให้เต็ม100ครับนะ สวยมาก รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ ภายในสวยๆแจ่มๆหายากครับ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้มียาริสเข้าใหม่ครับนะเป็นยาริสแฮชแบ็กครับตัว 5 ประตูนั้นเป็นตัว 1.2 Sport ครับ ปี 2022 ครับนั้นเลขไมล์แค่ 20,000 ครับนะเลขไมล์แค่ 20,000สีสวยนะ 23,000 นะครับนะราคา 429,000 ครับสามารถฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาครับนะ84 งวด ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับนะรถใช้งานมาแค่ 2 ปีครับกับเลขไมล์ 23,000 ถือว่าน้อยมากป้ายทะเบียนบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคันนี้สวยๆแจ่มๆสภาพแรกเข้าแบบนี้เลยครับนะเก็บด้านหน้าครับตัวกันชนแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนล้อแม็กปัดเงาครับสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะสีสวยทั้ง4ล้อไม่มีรอยปีนฟุตบาทแน่นอนด้านหน้าครับผมให้ดูก่อน นี่นะเป็น LED แล้วเรียบร้อยครับนะตรงนี้เป็น LED นะ เรียบร้อยครับนะส่วน ตัว Daytime เป็นแบบ Lightning สวยๆครับนะไฟเลี้ยวเป็นหลอด multi reflector แล้วก็ด้านล่างครับตรงกระจังครับเป็นสีดำเป็น Piano Black ครับนะตัวนี้ก็ทะเบียน 5703 ครับนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนคันนี้บอกเลยว่าสวยมากเต็มร้อยผมให้พันเลยอ่ะสวยมากเพราะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพรถเกรดเองนี่หายากนะตัวกระจกเขาเป็นสีดำครับนะตัดกับสีเทาถือให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็ตัวในส่วนของตัวแก็บ ระหว่างกันชนครับนะไม่มีอ้าแน่นอน ส่วนตัวยางผมดูให้แล้วน่าจะเปลี่ยนให้นะครับนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยเป็นยางเก่าเป็นยางดันลอป น่าจะเป็นปี 2000 เดี๋ยวผมดูให้ปี 2022 แหละแต่มัน นี่นะเสื่อมสภาพ มันเสื่อมสภาพเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับนะ4เส้นนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับแล้วก็ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยครับนะมาในขอบ 16 ครับ มาในขนาดยาง 185/60 R15 ครับแม็กอัลลอยขอบ 15 นะขออภัยนะครับแม็กอัลลอยขอบ 15 สวยๆทั้ง 2 ล้อ ภายในซุ้มล้อครับนะให้ดูก่อนตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับโอ้โหนะสภาพรถป้ายแดงครับนะเลขไมล์แค่ 20,000 ครับกับตัวนี้ครับนะตัวกระจกครับนี่เลยนะของแท้จากโตโยต้าครับผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละได้ของแท้ทั้งหมดครับตัวกัน ตัวกันสาดครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะทั้งสวยๆทั้ง 4 ประตูเลย ตัวพลาสติกไม่มีการเสื่อมสภาพ ด้านหลังสวยๆมาพร้อมกับสเกิร์ตครับตัดกับสีดำด้านล่างนะแจ่มไหมผมว่าแจ่มนะกล้องหลังโคตรชัดครับนะตัวเลนผมให้ดูก่อนนะครับ นี่เลยตัวเลนนะใสๆแบบนี้ครับแล้วก็เปิดมาด้านบนนะ ประตูครับนะสวยๆไหม สวยนะใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาครับนะแล้วก็ตัว ฝากระโปรงด้านหลังครับหัวน็อตนี่คมมากไม่เคยโดนประแจแตะเลยนะครับ ให้ดูก่อนนี่นะ จุดเม็ดอาร์คครับนะอยู่ครบปกติแล้วก็ตัวโช้คครับนะตัวเขาเรียกอะไรนะยูครับหรือตัวซีลครับไม่มีการสึกหรอรอยคราบน้ำมันไฮดรอลิกไม่มีเลยนะสวยๆแจ่มๆแบบนี้ครับแล้วก็ตัวสันเหลี่ยมครับนะคมๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับนะสวยไหม ผมว่าสวยนะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับนะ สามารถเช็คได้ครับนะสามารถเช็คได้ไม่มีการตัดต่อตัวถังไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายไม่มีแน่นอน ไม่ใช่ว่าเอามาจากภาคเหนือที่ว่าน้ำท่วมอยู่ไม่ใช่นะครับนะเพราะรถเราคัดรถเกรด A อยู่แล้วครับนะทำมาแล้วเอามาแล้วเอามาขายให้ลูกค้าผมว่ามันเสียชื่อเสียงนะครับนะ เต็นท์เราเปิดมาทำการมา 24 ปีแล้วด้วยเนื้อที่ตัวเองนะผมให้ดูก่อน นี่ครับด้วยเนื้อที่ตัวเองนะนี่เลยตัวนี้นะสวยไหม ตัว FE ครับนะ 1.5 RS Turbo ครับนะสวยนะครับRS Turbo ใช่แหละครับนะตัวนี้ก็สวยๆคันนี้ใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมาครับนะตัวถาดรองอยู่ในสภาพดีครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับนะ จึ๊บ เปิดมาอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบครับนะถ้ามีอุปกรณ์เติมลมจะไม่มีล้ออะไหล่ถ้ามีล้ออะไหล่จะมีอุปกรณ์เติมลมนะเป็นอุปกรณ์เติมลมไฟฟ้าครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะก็เป็นรถสมัยใหม่ครับนะตามวิวัฒนาการครับนะในการให้อะไหล่มานะครับนะก็ถือว่าโอเค ครับ มาในส่วนของฝั่งขวาครับนะสันเหลี่ยมก็คมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยแสงที่กระทบกับตัวรถถือว่าเงาสุดนะแล้วก็ตัวท้ายครับนะตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าเลยผมให้ดูก่อนล้อแม็กซ์สวยๆทั้ง4ล้อแล้วก็มีกาบให้ เป็นกาบสเกิร์ตนะตัดสีดำครับนะสวยๆแบบนี้เลยอันนี้ไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มนะอันนี้ได้มาจากโตโยต้าเลยเพราะว่าของเขาเป็นตัว 1.2 Sport นะครับปี 2022 แล้วนะครับเป็นตัว 5 ประตูสวยๆอาจจะมีโคลนอาจจะมีอะไรครับนะแต่อยู่ในสภาพดีเลย นะแจ่มๆแบบนี้เลยครับนะให้ดูภายในซุ้มโช้คก่อน นี่ครับนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับแล้วก็จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะ การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติกระจกเป็นกระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะสภาพแจ่มๆสภาพหลังคาครับนะ นี่เลยสีไม่แตกไม่ลอกครับนะไม่มีรอยขี้นกขี้ใส่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับนะกุญแจของเขาเป็นแบบตัวนี้อยู่นะครับนะเป็นแบบเสียบไขครับนะจะไม่ใช่พุชสตาร์ทนะก็บอกไว้ก่อนครับนะในส่วนนี้แล้วก็ตัวเบาะครับนะอยู่ในสภาพดีเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปไล่ตะเข็บสีน้ำเงินครับเบาะตัวเบาะนี่เบาะหนังครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะสภาพของคอนโซลแจ่มๆครับตัวแดชบอร์ดครับนะคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยของแดดเลียครับหรือจุดวางพระวางโทรศัพท์ไม่มีนะพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยครับเป็นพวงมาลัย3ก้านครับหน้าจอทัชสกรีนของแท้จากโตโยต้าขนาด 7 นิ้วนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครับในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ได้พรมมาครับรอบคันนะพรมนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยครับนะลูกค้าคนเก่าติดตั้งมารถมายังไงขายไปอย่างนั้นครับนะสภาพหลังคาแจ่มๆด้านบนนี้ครับนะตัวเบาะด้านหลังครับนะตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวสภาพสวยเหมือนกันครับนะคันนี้บอกแล้วว่าคะแนนเต็ม100ผมให้1,000ครับนะสวยมากแล้วก็ถูกมากนะราคารถปี 22 เองนะเลขไมล์แค่ 23,000 นะ สวยไหมสวยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับนะก็ให้ลูกค้าเห็นไว้ก่อนครับนะเขาติดตั้งตัวเรืองแสงมาให้นะครับตอนคืนนี้สบายแน่นอนหรือใครไม่อยากได้นะผมแกะให้นะผมแกะให้เลยในส่วนนี้แล้วก็ตัวกระจกครับกระจกภาพไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับนะอยู่ในรถร้อนมาก โอ้โหครับนะ มาก็สวยเลยเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 23,472 กิโลเมตรครับนะหน้าปัดทรงสปอร์ตให้ท็อปมาที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตัวรอบนี้ให้มาที่ 8,000 รอบนะก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้งานได้นะ แล้วก็โอ้แป๊บนึงขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะ นะ ขออนุญาตปิดเพลงหน่อยนะครับเดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์เปิดมาเสียงเพลงดังตกใจ <laughs> ดีนะยังไม่มีคนร้อง โอเคครับขออนุญาตผ่อนแอร์แป๊บหนึ่งครับเปิดมาแอร์หนาวเลยนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ครับนะสามารถเล่น AM FM ได้ครับนะก็ถือว่าโอเคถือว่าสุดยอดนะ นี่ครับนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้ iPod ได้ฝั่งนี้โทรศัพท์ได้ Smart Link ครับนะได้แล้วก็ตัว Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ทั้ง 2 ระบบเลยนะครับนี่ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะออปชั่นบอกเลยว่าณสมัยนี้ Toyota เขาไม่กักแล้วครับนะก็เขาให้มาเต็มๆเลยนะครับด้านบนตัวกระจกอยู่ในสภาพดีครับนะตัวสายไฟตรงนี้คืออะไรนะลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งกล้องมานะเขาติดตั้งกล้องมาตัวนี้แต่เขาเอาไปด้วยนะครับเขาเอาไปด้วยแต่ไม่เป็นไรคันนี้เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ได้ใส่สายไฟแล้วนะผมแถมให้เลยนะโอเคไหม แถมให้เลยนะครับนะก็สวยๆขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับ เกียร์ถอยบอกเลยว่าชัดๆครับหน้าจอของแท้นะของโตโยต้าไม่ใช่ว่าไปติดตั้งเพิ่มนะตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วแล้วเรียบร้อย กล้องถอยด้านหลังก็สวยๆเลยนะครับเปิดมาครับนะนี่เลยครับนะสำเนาอะไรอยู่ครบครับ แล้วก็ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีโอ้โหถือว่าสวยนะ 92 แรงม้าถือว่าวิ่งทางไกลได้นะครับนะแล้วก็ด้านบนสภาพสวยๆตัวไฟใช้งานได้ปกตินะตรงนี้มีกระจกให้แล้วเรียบร้อยครับนะไฟก็สว่างดีนะครับนะ สวยเลยครับ แจ่มแอร์แบ็กนี่บอกเลยว่าได้มา7ตำแหน่งแล้วนะ ได้มา7ตำแหน่งแล้วนะ สมัยก่อนได้แค่2ตำแหน่งนะ ผมให้ดูก่อนนี่นะ สมัยก่อนได้แค่2ตำแหน่งนะแต่ตัวนี้ให้มา7ตำแหน่งแล้วครับก็ถือว่าโอเคปลอดภัยดีนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับระดับแรกเลยมาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าชอบดูฝากระโปรงครับ ต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้นะ ต้องเป็นฝากระโปรงแท้แบบนี้เลย ถ้าเป็น Honda เขาจะไม่ค่อยมีนะ ไม่มีเลยแหละนะครับที่ผมรีวิว Honda มา แต่โตโยต้าเขาจะมีไม่ว่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ แม้กระทั่งรถตู้ SUV PPV นะครับนะ แม้กระทั่งพวกตัวแคมรี่เขาตีตามาหมดนะครับนะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว ต้องฝากระโปรงต้องตีตามาแบบนี้ แล้วก็สันเหลี่ยมครับ หัวน็อตอะไรต่างๆ นี่เลยไม่เคยโดนประแจ แตะมาแน่นอน สันเหลี่ยมคมๆ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูก่อน นี่นะ ตรงนี้มีรอยก็ธรรมดาครับนะเป็นตัวกระแทกตัวล็อกของเขานะครับ ก็ถือว่าโอเค หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งสวยๆลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงก็ได้นะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดครับ เพราะอะไรนะ รีวิวดูรีวิวผมก็เหมือนเห็นรถตัวจริงครับนะเห็นทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์สวยๆครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะ ตัวประเก็นอยู่ในสภาพดี คานข้างคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับ ค่า CCM ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วครับ ตัวนี้ 1.2 ลิตรนะ 192 แรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอน เป็นรถที่ประหยัดที่สุดในประเทศไทยนะ ติด 1 ใน 3 ครับ 23.3 กิโลต่อลิตร ถือว่าประหยัดมาก เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 192 แรงม้าก็พอแล้วครับนะ ขับทางไกลได้นะครับ ขับกลับต่างจังหวัดได้นะครับนะ สีสวยเลย ออกเหนือ ออกเหนือ ออกอีสาน ลงใต้ครับ ได้หมดเลยนะ ใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับ เบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้ว แต่ผมแนะนำให้โทรนะ ผมขอเวลาแค่ 10 นาที ในการโทร หรือใครเครดิตดีทำงานครับข้าราชการนะ หรือพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนให้ผมนะ 6 เดือนทำงานเกินปีนะ เอกสารครบมาหาผมที่นี่นะครับ เซ็นที่นี่รับรถภายใน 2 ชั่วโมง เร็วสุดผมเคยทำครับ ครึ่งชั่วโมงผมทำมาแล้วนะครับ เป็นการ fast case ให้ครับ รับรถภายในวันนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยไมล์น้อยๆแบบนี้ครับ ไมล์แค่ 23,000กับยาริสครับนะ 1.2 Sport 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ